สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะถึงวันที่ สิบหก กันยายนนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นก่อนก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของดวงขออนุญาตสุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy Birthday นะคะชาวราศีสิงห์ทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะแล้วก็มีความสุขตลอดไปเนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับไพ่ประจำตัวคุณนะในช่วงเดือนเกิดนี้นะคะคุณได้ไพ่ The World นะคะชาวราศีสิงห์เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ สิ่งรอบๆตัวคุณนะคะมันมักจะ เอ่อเอายังไงดี มันมักจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่นะคะบางคนอาจจะมีสังคมใหม่เพื่อนใหม่นะคะหรือว่ามีเรื่องของการโยกย้ายไปเรียนไปทำงานต่างประเทศนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะได้เข้าไปทำงานกับบริษัทข้ามชาตินะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นเป็นลักษณะของการได้ทุนนะคะนะได้ทุนจากจากจากบริษัทข้ามชาตินะคะหรือว่าได้ทุนจากต่างประเทศอะไรพวกนี้เข้ามานะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการเป็นทริปเดินทางต่างประเทศก็ได้นะคะหรือว่ามากกว่านั้นก็อาจจะนะมีหนุ่มๆสาวๆต่างชาตินะคะเข้ามาเนาะเป็นช้อยเป็นตัวเลือกให้เราแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของเงินทองอันนี้อยากจะเน้นเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ที่โชคดีมากๆคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ดังนั้นชาวราศีสิงห์คะเดือนนี้คุณจะมีโชคนะคะมีโชคลาภเป็นลักษณะของอาจจะมาเป็นเงินสดนะคะหรืออาจจะมาเป็นโบนัสนะคะหรืออาจจะมาเป็นลักษณะของสิ่งที่คุณได้มาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็ได้เป็นของขวัญเป็นของฝากเป็นของราคาแพงเป็นมรดกเป็นอะไรก็ได้ที่มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะดังนั้นเดือนนี้นะคะก็คงจะต้องบอกไว้ว่าพยายามเปิดประตูดวงตัวเองนิดนึงนะคะซื้อสลากซื้อเลขเสี่ยงโชคหรือว่าอะไรใดๆเปิดประตูดวงตัวเองเอาไว้บ้างนะคะนะดวงเรามันจะได้มีมีที่มีทางมีประตูวิ่งเข้ามาหาเราได้นะ คุณจะมีโอกาสเรื่องของการมีสังคมใหม่เพื่อนใหม่นะคะเพราะว่าไพ่ในภพสหัชชะนะคะคุณได้ไพ่ Ace of Ace of Wands นะคะสัมพันธ์กับไพ่ประจำตัวของคุณนะคะดังนั้นคุณก็จะมีโอกาสเรื่องของการได้มีเพื่อนใหม่นะคะมีคนที่แวดล้อมรอบๆตัวเราเป็นคนหน้าใหม่ๆนะคะและบางคนนะคะก็จะนำพาเรื่องของช่องทางหรือว่าเส้นทางเรื่องของการงานต่างๆเนี่ยนะคะมาให้เราได้ด้วยนะคะคุณจะกระตือรือร้นนะคะคุณจะมีความสุขคุณจะแบบรู้สึกมีไฟนะคะกับเรื่องของ activity ใหม่ๆหรือว่าเพื่อนคนใหม่กลุ่มใหม่ๆพวกนี้ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะบ้านอสังหาริมทรัพย์คนในครอบครัวคุณได้ไพ่ Page of Wands นะคะบางคนนะคะภายในครอบครัวคุณอาจจะมีข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะคะเช่นอาจจะมีลูกพี่ลูกน้องเนาะมีน้องมีลูกอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะอะไรเดียพาหลานมาอวดเราเนาะหลานอาจจะแบบได้ทุนมาได้ไปเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าได้รางวัลอะไรบางอย่างนะคะ มาแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับภายในบ้านภายในครอบครัวของคุณได้นะ บางคนอาจจะเริ่มต้นนะคะเริ่มที่จะซื้อรถคันเล็กๆนะหรือว่ามีเรื่องของการซื้อคอนโดส่วนตัวของเราเองไหมนะเนี่ยจะมีเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะอ่ะบอกไว้เลยว่าโชคลาภมีแน่นอนนะคะแต่ว่าคุณจะค่อนข้างตาลายตาลายนิดนึง <laughs> นะคะซื้อไว้เยอะแยะมากมายเลยโน่นนั่นก็ซื้อนี่ก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เชื่อมาว่าซื้อไปเหอะไม่เป็นไรหรอกนะไม่ได้บอกให้ซื้อทั้งปีนะคะคือเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณจะมีโชคนะคะดังนั้นคุณก็ซื้อไปก็แล้วกันนะคะ นอกจากนี้นะคะใครที่ทำงานนะคะแล้วมีลูกน้องมีบริวารนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องลงไปดูเรื่องของการทำงานเขาบ้างนะคะไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนลูกน้องคุณนะคะกำลังเหมือนคนกำลังที่แบบเหมือนคนกำลังฝันเฟื่องเหมือนคนกำลังทำงานอยู่ในหัวนะคะแต่ว่าผลงานมันยังไม่ได้ออกมาเป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่นะคะหรือว่าบางทีเขามัวแต่แบบว่าฟุ้งซ่านคิดเรื่องอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะงานมันก็เลยยังไม่เดินสักทีนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่อุปสรรคของคุณนะคะไพ่ในภพอริคุณได้ไพ่สามเหรียญนะคะใครที่ทำงานแล้วมีงานนอกมีจ็อบเสริมอะไรใดๆดูเหมือนเดือนนี้นะคะสิ่งที่มันเป็นจ็อบนอกงานเสริมของคุณนะมันอาจจะล่าช้านะคะหรือว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะให้คุณจะต้องไปแก้ไขค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ไม่รู้เป็นไรนะเดือนนี้ถ้ามีเรื่องของการประชุมนะคะหรือว่าการไปหน้างานการไปคุยกับคนที่ทำงานหน้างานอะไรประมาณนี้นะคะคุณจะคุยกับเขาบางทีคุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะถ้าประชุมกันอะไรกันนะคะก็มักจะแบบงัดข้อกันหรือบางทีคุยกันแล้วจบไม่ลงหาจุดจบหาจุดสรุปนะไม่ค่อยได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะเรื่องของความรัก Nine of Cups นะคะอย่างที่บอกไปนะคะแย้มๆมาตั้งแต่ไพ่ประจำตัวแล้ว ความรักนะคะคนโสดคนโสดคุณจะมีโอกาสที่จะมีตัวเลือกเข้ามานะคะแล้วอาจารย์มองว่าตัวเลือกที่เข้ามานะคะอย่างน้อยน่าจะมีต่างชาติหรือน่าจะมีคนไกลนะคะเป็นส่วนหนึ่งเป็นตัวเลือกหนึ่งของคุณด้วยนะคะ เรื่องความรักของคุณชิลๆมากใครจะเข้ามาใครจะออกไปก็เชิญแล้วแต่ช่วงนี้ดูเหมือนว่าหล่อเลือกได้สวยเลือกได้นะคะไม่ค่อยแคร์ใครมากนักนะคะแต่ก็มีคนให้คุยได้ตลอดทั้งเดือนมีคนมาจีบได้ตลอดทั้งเดือนนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณจะมีตัวเลือกมี choice เข้ามาด้วยเช่นกัน แต่คุณจะเลือกไหมหรือว่าคุณจะรอไว้อยู่นะคะ อาจารย์มองว่าคุณยังไม่เลือกนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะนิ่งๆนะคะ คุณจะพยายามพิจารณานะคะ หรือว่าพยายามแค่มีความสุขไปก่อน เสพแบบความสุขตรงนี้เวลามีคนมาเตาะเราจีบเราเอาใจเราอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนนะ คุณจะยังไม่ตัดสินใจเลือกใครนะคะ และในทำนองเดียวกันนะคะสำหรับตัวคนคุยของคุณนะคะ ถ้าเขาอยู่ในภาวะของการมีตัวเลือกเข้ามานะคะ เดือนสิงหาคมก็ยังเป็นเดือนที่เขาจะยังไม่เลือกใดๆอะไรใดๆทั้งสิ้นด้วยเช่นกันนะ ดูเหมือน enjoy มากเลยกับการมี choice นะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ หรือว่าแต่งงานกันแล้ว Nine of Cups เนี่ยมันเป็นไพ่ของ จะบอกว่าดีก็ดีนะคะ สิ่งที่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะ คือแฟนคุณน่ะนะคะเขาจะพยายามอยากมีเวลาใช้เวลาส่วนตัวกับคุณมากขึ้นนะคะอ่ะค่ำไม่ได้มืดไม่ได้สะกิดทุกวันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยพลังเรื่องของนะเรื่องทางเพศอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างสูงนะคะ ก็ ถ้าอยากมีน้องหรือจริงๆแล้วไม่อยากมีน้องเราแค่ enjoy กันเราก็เสิร์ฟเสิร์ฟกันบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ อย่างน้อยเขาก็ใช้เวลากับเราเนาะเขาไม่ได้ใช้เวลากับคนอื่นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Swords นะคะ ชาวราศีสิงห์คุณอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเอาไว้บ้าง จากความเร่งรีบเร่งร้อนนะคะ รวมไปจนกระทั่งถึงอันนี้สิ่งที่ต้องระวังด้วยก็คือระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองไว้นะคะ ถ้าคุณไปวู่วามมีเรื่องทะเลาะอะไรใดๆเกิดขึ้นนะคะ ระวังคุณอาจจะเสียเงินหรือเสียผลประโยชน์ได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายเนาะก็ เออจริงๆทั่วไปก็ค่อนข้างโอเคนะ แต่จะมีบางช่วงที่ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุจากของมีคม จากความซุ่มซ่ามนะคะ แล้วก็บางช่วงเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของแบบอาการทางระบบประสาทนะคะ หรือว่าพวกเอ่อออฟฟิศซินโดรมนะคะ หรือว่าอาการที่เกิดขึ้นจากจากความความแก่ของร่างกายเราเนาะ บางคนก็อาจจะแบบมือชาเท้าชานะคะ หรือว่าบางทีก็วิงเวียนศีรษะเหมือนเราแบบอายุเยอะขึ้นฮอร์โมนแปรปรวนอะไรพวกนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะ คุณได้ไพ่ Eight of Swords นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนพยายามยัดเยียดงานให้คุณนะคะ เจ้านายพยายามยัดเยียดงานให้คุณนะผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ อาจจะหมายถึงคนในบ้านด้วยก็ได้นะ คนในบ้านพยายามยัดเยียดหน้าที่อะไรบางอย่างให้คุณ ซึ่งถามว่าคุณไม่ทำหรือคุณปฏิเสธได้ไหม คุณปฏิเสธไม่ได้นะคะ คุณต้องทำนะคะ ดังนั้นก็ <laughs> พยายามบริหารเรื่องของเวลาให้ดีก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะไพ่เรื่องของการงานโดยตรงเลยนะคะคุณได้ไพ่ Page of Cups นะคะเรื่องของการงานนะคะบางทีต้องเตือนชาวราศีสิงห์แบบนี้นะคะว่าดูเหมือนว่าไพ่แบบนี้มันจะทำให้คุณดูมีบุคลิกบุคลิกภาพภายนอกเนี่ย บางครั้งไม่ค่อยน่านับถือสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบางทีคุณทำตัวง้องแง้งเหมือนเด็ก อ่าแบบนี้ก็แล้วกันตามหน้าไพ่นะคะคือจะตัดสินใจก็ไม่ตัดสินนะคะจะเดินหน้าจะ action ไปเลยไหมก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ช่วงนี้นะคะก็ดูเหมือนบางแล้วบางทีผู้ใหญ่เขาก็มองว่าคุณเหมือนทำงานเหมือนเล่นๆไปวันๆอะเออนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีจุดยืนของตัวเองสักเท่าไหร่นักนะคะอ่า อันนี้กรณีหนึ่งนะคะกรณีนี้คืออาจจะเป็นเกิดอาการทั้งหมดนี้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณก็ได้กรณีที่สองก็เป็นไปได้ว่าถ้าหากว่าคุณมีลูกน้องมีบริวารช่วยงานนะคะคุณอาจจะไปได้เด็กที่นิสัยแบบที่อาจารย์ว่าใบไปว่าไปเมื่อกี้นี้น่ะเข้ามาเป็นลูกน้องนะคะลูกน้องบริวารคุณช่วงนี้งานการอาจจะไม่ค่อยเดินถ้าคุณไม่ไล่บี้นะคะหรือจริงๆเขาก็เชื่อฟังคุณดีนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์สักเท่าไหร่นะคะบอกให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นอะไรที่ไม่ได้บอกก็ไม่ทำเลยอะไรประมาณนี้ได้แล้วก็บางครั้งก็ขี้งอนด้วย <laughs> ขี้งอนขี้น้อยใจเก่งทำตัวสะบัดสะบิ้งทำไมก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะคุณได้ไพ่ The Emperor นะคะอ่านอกจากนี้นะนอกจากคุณจะมีโชคลาภเข้ามาแล้วแบบปังๆเลยนะคะ บางคนนะคะจะมีโชคลาภจากต่างประเทศเข้ามาด้วยนะคะแล้วก็คนที่ให้ของขวัญของฝากหรือว่าให้อะไรดีๆคุณนะคะอาจจะมีลักษณะของของการเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นเจ้านายนะคะหรือว่าเป็นนักการเมืองเป็นคนที่แบบเออมีสีมีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะอ่าหรือถ้าใครคุยคุยกับต่างชาติอยู่ต่างชาติอาจจะส่งของขวัญนะคะส่งตังมาให้เราใช้อะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะหรือถ้าหากว่าใครชอบเสี่ยงโชคนะคะเราชอบซื้อแบบซื้อต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่รู้นะประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะก็จะมีโอกาสมีโชคลาภจากต่างประเทศเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่ในภพวินาศนะคะคุณได้ไพ่สองถ้วยนะคะชาวราศีสิงห์นะคะไพ่แอบแอบบอกว่าใครบางคนอาจจะกำลังมีความรักที่เป็นที่เป็นเรื่องลับๆเกิดขึ้นนะคะความรักที่เปิดเผยไม่ได้นะคะความรักที่ อืมบอกกับโลกนี้ก็ไม่มีใครเชื่อนะคะหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ชนิดที่ เอ่อคุณยังไม่อยากที่จะให้คนทั้งโลกรู้อะอยากยังอยากที่จะเก็บจุดจุดเนี้ยเอาไว้ก่อนนะคะหรือว่าบางคนนะคะอาจจะมีคนมาแอบชอบคุณแอบรักคุณแอบสารภาพรักกับคุณก็ได้เช่นกันนะคะแหม <laughs> น่าอิจฉาอ่ะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนเกิดของคุณนี้นะคะ Happy Birthday อีกรอบนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอนะ แล้วก็คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมาก ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย